ไม่ผมจะเจ๊งไม่โดนฝนเนี่ย สายรุ้งยามเย็นครับ สวยงามมาก มาตากฝนถ่ายสายรุ้งซะหน่อย ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดู ไม่รู้ว่าภาพในไลฟ์สดจะชัดไหมนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ตัดจากเน็ตก่อนครับ ออกมาข้างนอกแบบนี้ อยู่ไกลจาก Wi-Fi ในบ้านครับ อืม เปียกฝน กลิ่นดินไอฝนคิดฮอดหลายคนที่อยู่ทางบ้าน มาขายแรงมาสู้กับงาน ต้องจากอีสานบ้านเฮามาไกล คิดฮอดบ้านเด ยามท้อยามเหนื่อยหมดแรงใจ แต่เพื่อคนข้างหลังอดไว้ ยิ้มได้ลุกล้มได้ลุกได้บอกใจอย่าท้อ หลายพันปัญหาถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นลูกใหญ่ โอ้โห สวยงามมากครับสายรุ้ง มาเดินตากฝนถ่ายสายรุ้ง จะไข้กินไหมเนี่ย จะเป็นไข้ไหมเนี่ย โค้งสวยเลยครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินและแดดออกแบบนี้ มีละอองฝนเยอะ สายรุ้งงามมากครับ ฝนตก ฝนเพิ่งหยุดไปครับ พามาดูสายรุ้งครับ มาเดินดูสายรุ้งตากฝน ตากฝนดูสายรุ้งครับ รุ้งงามรุ้งงาม เดินตากฝนถ่ายสายรุ้งครับ ละอองฝนฝอยๆ ก็เลยเป็นเส้นโค้งอยู่ฝั่งนี้สวยมากเลย สายรุ้งนี่จะเป็นเส้นคู่นะครับ ตรงกลางจะเป็นทึบๆ สวยดีครับสวยดี ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดู แต่ไม่รู้ว่า